เมนูของเราก็คือ ลูกชิ้นทอดค่ะ กับ กุ้งแช่นำ้ปลายั่วๆค่ะนะคะแล้วก็จะมีผักมีอะไรแก้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะคะเราชอบคือเราก็ซื้อ <laughs> นะคะอ่ะมาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองฝ่ายสุภูสุขคนนะคะวันนี้ก็มาพบพอกินฝอยป้อยแหลกค่ะเมนูลูกชิ้นนะคะข้าวเมาเบิร์ดร้านห้าสิบบาทก็คือว่ามีหยังก็คือเอามาให้เบิร์ดก็คืออย่างละหนึ่งใหม่นะคะเมาห้าสิบบาท <laughs> เบิร์ดร้านนี่คือบอยบาเมาเบิร์ดห่านเข้าที่มีเด้ก็คือว่าอย่างละหนึ่งใหม่ที่เขามีเบิร์ดร้านนะคะลูกชิ้นปลาระเบิดหยังก็ว่าไป จ่อหมูจ่อไก่เอ็นหมูนี่ ก็ ค่ะ นี่ก็ว่าไปทั้งพ่อจักซื้อมันนะคะอืมกะน้ำจิ้มนี่ก็ รสเด็ดค่ะพี่น้องเบิ้งเป็นหน่วยๆตุ่ยๆเลยค่ะ มาเน่น กินไม่ได้อย่างละพี่น้องเอ้ยจะมาเล่นขอลายเด้อ กินอันนี้เบิ้งเนี่ยจะเป็นบ่ฝากแบบว่ามันก็จะกินเบิ้งหลังจะกุ้งแช่นำ้ปลานะคะ เขาล้างดีๆแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะอย่าซีมาอันนี้ค่ะ นี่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  นี่เบิ้งเบิ้งน้ำจิ้มข่อยตำเองเนี่ยนี่พี่น้องเบิ้งมันหยั่วบ่จะว่ามามามากินน้ำกันค่ะ มาขอสีอ่ำจะได้บันขอสีมุมไม่ได้บันขอสีอ่ำเอาอ่ำหนึ่งสองสาม อืมแยกเข้าไป อืม อืม คอยตำกระแสบอยู่ตัวเนี่ยเอา หน่องจะคองกับเป็นไม่ให้หน่องเนาะ <laughs> อืมตอนที่สองเข้าไปอีกนะคะโอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องผ้าแบบให้มันบีบีให้มันแบบว่า จุ่มน้ำเข้าไปนี่เห็นบ่ นี่ผ้ากลางมันให้มันรู้สึกแบบ สุ่มน้ำเข้าไปเยอะๆเอาไปแช่สองฟิตซะก่อนจักประมาณหานาทีเนาะแต่เอาจิ้มราดลงไปแบบทีเนาะอืม อืม จิ้มหางเลยอืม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  เนื้อค่ะมันยายโอ๊ยเอาอีกจักตอนนี้เด้อแสบหลายแสบแห้งอยากเอาสอนมาสดขนาดมันผลอยู่ขั้นแขว อืมแสบแห้งพี่น้อง มึงนะบาด อืม อืม อืมพักสี่บดบังอืมมึง กุ้ง หนึ่งช้อนค่ะ กับน้ำยั่วๆเข้าปากไปแล้วนะคะ อืม อืม มีอะไรก็ใส่เข้าไปแกง ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ปลูกเองที่ข้างบ้านเลยนะคะคุณผู้ชม คือดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถั่วฝักยาวงามกว่าน้ำตลาดนี่เมื่อ ปลอดสารพิษพี่น้อง อืม ให้โฆษณาเจ้าของแน่มือเหมือนเขาปลูกกับผู้ลังคนปลูก อืมจ้ะ แปลกงามเลย อืมเครื่องสวยไปจ้ะ เงยค่าสว่างเลย อืม น่าแห้ง เปรียบเทียบกันเลยอ่ะมันจะสิว่าข่อยอวยเจ้าของอ่ะ อันนี้ทั่วตลาด นี่ทั่วปลูกเองมึงเนี่ยสีมันก็ต่างกันเลยพี่น้อง อืม เอามาเน้นมาเน้นลูกชิ้นต่อค่ะเทอละสองหน่วยฟาดลงไปค่ะน้ำจิ้ม นี่ นี่มึงน้ำจิ้มมันโอ้ยพี่น้อง มึงเนี่ยเออ หมุนเข้าไปนี่ นี่ อืม อืมอืม อืมอืมอืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม เอ้า บักเวียงมันยังค่ะก็ว่าไปค่ะ อืมอืม อืม น้ำจิ้มแซ่บดีค่ะร้านเนี่ย ถ้าไปก็จะซื้ออีก เนาะค่ะ อืมอันนี้ก็จะเป็น ซอจอนะคะ นี่ เน้นไปเลยเน้น อืม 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 ตุ๊ดหัวผักค่ะ อืม บักแตงนี่ก็ปลูกเอง ใช้เวลาโดนแต่ก็คุ้มค่าพี่น้อง กินเนี่ยออกต่อต่อต่อกัน อืม หมกรวม อืม กรอบดีขึ้นอย่างเนี่ยปลูกเอง ประหยัด ถ้าเกิดลดภาระค่าใช้จ่ายไปหลายอย่างพี่น้อง แจ๊บบักแตงแจ๊บบักถั่ว ข้าวโพดกับปลูกเองแถวหนึ่ง ห่วยลุงละสามบาทได้กินหลายอยู่เด้เนาะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะข้าวหนึ่ง ขอจะแค้นขอเบาหลาย <laughs> เน้นเอา อ่ะชิมอันนี้เบิ้งจักอันนะคะ อืม อืม บักทวนเน้นจิ้มจิ้มว่า มึง กรอบดีเอาให้ กุ้งใส่น้ำปลาจักตัวสองตัวเนาะพี่น้อง พอคิดได้บ่หลายดอกค่ะ นี่ อืม มึงเนี่ย โอ้ยเผ็ดหลาย อืม หมกแตงเข้าไปแหละ อืม อืม อืมอืมมึงยำเนื้อสดๆ อืมบักแตง จิ้ม ดูจิ๊กตัวมันจานลำล่าค่ะ อืม อ่ะตัวสุดท้ายมอบให้มือเจ้า ตัวสุดท้ายเนาะค่ะ อืม เอา ป้อนป้อนอ่ะ อย่างนั้นน้ำลายเฮ้ยจะสวดจนเมื่อหูอีดอก พ่อขอกินแทนแล้วไป อืม ค่ะพี่น้องจะได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยค่ะกินป้อยฝอยแหลกขอบคุณค่ะ